I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ตรงสเปคอายุน้อย เชลซีทีมเต็งเหมารวบการ์นาโชเมนูเสริมทัพหลังนักเตะทั้งคู่หลุดแผนอโมริม ล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษได้รายงานว่าเชลซีพร้อมที่จะคว้าตัวคอบบี้เมนูและอเลฮันโดการ์นาโชสองดาวรุ่งของแมนยูไปร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์รอบนี้ หลังจากที่แข้งดาวรุ่งปีศาจแดงทั้งคู่อนาคตไม่แน่นอนนะครับ โดยที่ตัวของการ์นาโชขึ้นสถานะพร้อมย้ายหลังเรื่องดราม่ายูโรปาลีกกับกุนซือรูเบนอโมริม ส่วนในรายของคอบบี้เมนูดูเหมือนว่าจะไม่เข้ากับระบบของอโมริมนะครับ และยังไม่สามารถตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่ได้ เนื่องจากว่าตัวของเมนูต้องการค่าเหนื่อยระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ขณะที่แมนยูเองก็พร้อมที่จะเคลียร์ทีมนะครับ รับยุคใหม่เต็มรูปแบบหลังฤดูกาลที่ไร้ความสำเร็จโดยทีมปีศาจแดงภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริมได้มีการตัดสินใจล้างบางทีมครั้งใหญ่โดยจะพิจารณาขาย2แข้งดาวรุ่งแห่งยุคอย่างอเลฮันโด กานาโชและคอบบี้เมนูเพื่อปรับโครงสร้างทีมเข้าสู่ระบบใหม่ แม้ว่าแฟนบอลจำนวนไม่น้อยจะกังวลว่านี่อาจจะเป็นการแลกกับจิตวิญญาณสโมสรกับกฎการเงิน Financial Fair Play แม้ก่อนหน้านี้มีการเผยว่าหากกานาโชและเมนูจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงทางด้านเชลซีคือทีมเต็งที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมนะครับจนล่าสุดวันที่ 29 พฤษภาคมทางด้านสกายสปอร์ตได้ระบุว่าเชลซีพร้อมที่จะคว้าทั้งสองแข้งดาวรุ่งของแมนยูไปร่วมทีมเพื่อเสริมขุมกำลังลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและต่อยอดความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่ฤดูกาลนี้เชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเลสกาถือว่าประสบความสำเร็จจากการจบท็อปโฟร์และคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้สื่อดังอีกเจ้าอย่างเดลิเมลได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงพร้อมพิจารณาขายกานาโชและเมนูนะครับเพราะทั้งคู่เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ทำให้หากขายจะได้กำไร 100% ตามกฎการเงิน โดยสโมสรได้ประเมินค่าตัวของทั้งสองรวมกันที่ประมาณ 120-140 ล้านปอนด์ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเชลซีของเสี่ยท็อดด์ โบลี่จะทุ่มเงินระดับนั้นหรือไม่ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร ถ้าหากเชลซีต้องการซื้อทั้งคู่จริงทีมปีศาจแดงควรที่จะขายดาวรุ่งของทีมทั้งสองคนนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ส่วนตัวแอดมินเชื่อว่านักธุรกิจอย่างเซอร์จิมน่าจะขายอย่างแน่นอนนะครับหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเบนเป้าคว้ามาเตต้าช่วงซัมเมอร์นี้หลังสอวืดดีแล้วดูเหมือนว่าการไม่ได้ไปเล่นบอลถ้วยยุโรปในฤดูกาลน่าจะส่งผลแล้วนะครับเมื่อล่าสุดทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าเชลซีกำลังพยายามเร่งปิดดีลเลียมดีแลบตัดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยที่การเจรจาของทั้งสองฝ่ายกำลังเป็นไปอย่างเร่งรีบนะครับซึ่งเลียมดีแลบเป็นที่ชื่นชอบของกุนซือเอนโซมาเลสกาโดยมีรายงานว่าตัวของดีแลบเองก็มีแนวโน้มที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีมากกว่านะครับหลังจากที่มีการไฟเขียวให้เชลซีได้ดำเนินการเจรจากับอิปสวิชเรื่องการชำระเงินเป็นที่เรียบร้อยเพราะเนื่องจากว่าเชลซีได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทำให้ข้อนี้เชลซีได้เปรียบในการดึงดูดนักเตะมากกว่าแมนยูซึ่งแมนยูก็อาจจะพลาดคว้าตัวดีแลบนะครับและล่าสุดชื่อของชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าของคริสตัลพาเลซได้ถูกยกมาพิจารณาเป็นตัวเลือกที่ทีมปีศาจแดงจะดึงตัวมาเสริมทีมนะครับเนื่องจากในตอนนี้มาเตต้าเหลือสัญญากับทีมปราสาทเรือนแก้วอีกเพียงแค่1ปีเท่านั้นและก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าทีมปีศาจแดงก็สนใจที่จะคว้าตัวมาเตต้าดาวยิงของพาเลซเช่นเดียวกันเนื่องจากลาร์มุสฮอยลุนและโจชัวเซิร์กซีสองกองหน้าตัวเป้าของทีมมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์อย่างมากไม่สามารถพึ่งพาได้โดยที่ตัวของชองฟิลิปมาเตต้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ตัวของมาเตต้ายิงไปได้ถึง17ประตูในทุกรายการและสามารถช่วยให้พาเลซคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้สำเร็จแม้ว่าจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายและยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับแต่เชื่อว่าสโมสรคริสตัลพาเลซได้ตั้งค่าตัวของกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาไว้ในราคา 35-40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนอกจากนี้ในรายงานยังเสริมว่าแมนยูสนใจที่จะเซ็นสัญญาแบบฟรีเอเย่นกับเจมมี่วาร์ดี้กองหน้าจอมเก่าที่แยกทางกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเนื่องจากลูเบนอโมริมนายใหญ่ของทีมปีศาจแดงเชื่อว่าวาร์ดี้กองหน้าวัย 38 ปีรายนี้ยังสามารถสร้างผลกระทบในการเล่นระดับสูงได้และตัวของวาร์ดี้กองหน้าวัย 38 ปียังคงต้องการค้าแข่งกับสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกต่อไปนะครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเจมมี่วาร์ดี้อย่างใกล้ชิดสำหรับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาของวาร์ดี้ยิงไปได้ถึง 10 ประตูกับ 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 35 นัดให้กับเลสเตอร์ซิตี้ถ้าเซ็นฟรีค่าเหนื่อยไม่สูงมากก็ถือว่าคุ้มนะครับแม้ว่าจะแก่แต่ว่าในฤดูกาลที่แล้วก็ยิงไปได้ถึง 10 ประตูเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าผลงานในลีกมากกว่าฮอยลุนกับเซิร์กซีรวมกันด้วยซ้ำแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรในเมื่อผลกระทบจากการไม่ได้ไปเล่นในรายการยุโรปทำให้ไม่สามารถดึงดูดนักเตะเข้ามาร่วมทีมได้มากนักการเซ็นสัญญากับเจมมี่วาร์ดี้เข้ามาแก้ขัดเหมาะสมหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับซานโชปลอบแอนโทนีน้ำตาล่วงนัดชิง ดูเหมือนว่าเจดอนซานโชจะเข้ามาปลอบใจแอนโทนีเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงนะครับที่น้ำตาร่วงหลังนัดชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเชลซีชนะเบติสไปได้4-1 โดยนักเตะทั้งคู่ถูกแมนยูปล่อยให้สโมสรอื่นยืมตัวใช้งานในฤดูกาลนี้ และแอนโทนีประสบความสำเร็จอย่างดีกับเบติสนะครับกระนั้นแอนโทนีจบฤดูกาลแบบไร้แชมป์หลังพ่ายยับนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายแอนโทนีอยู่ในสภาพคอตกและดูเหมือนกำลังจะจมอยู่กับความคิดบางอย่างนะครับส่วนทางด้านนักเตะของเชลซีอย่างซานโช ลีวายโควิลและลาเวียก็มองไปที่แอนโทนีที่กำลังร้องไห้ก่อนที่ตัวของซานโชจะเข้าไปปลอบเพื่อนร่วมชะตาที่โอลด์แทฟฟอร์ดโดยซานโชเป็นนักเตะอีกคนของแมนยูนะครับที่ถูกปล่อยออกมาเล่นแบบยืมตัวและสามารถจบฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์ยุโรปได้สำเร็จส่วนในรายของแอนโทนีที่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่แมนยูแต่ตัวของแอนโทนีกลับมาฟอร์มเก่งอีกครั้งกับเบติสนะครับโดยตัวของแอนโทนีทำไปได้ถึง 9 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 นัดให้กับเบติสซึ่งถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนจาก 12 ประตูกับ 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 96 นัดให้กับแมนยูโดยตอนนี้ตัวของแอนโทนีและซานโชกำลังเผชิญกับอนาคตที่ยังไม่แน่นอนกับต้นสังกัดปัจจุบันเนื่องจากเชลซีมีทางเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาถาวรกับซานโชไปร่วมทีมขณะที่ชะตากรรมของแอนโทนีขึ้นอยู่กับว่าสโมสรเบติสหรือทีมอื่นๆจะพร้อมจ่ายเงินประมาณ 40 ล้านยูโรตามที่แมนยูประเมินค่าตัวของแอนโทนีไว้หรือไม่และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 29 พฤษภาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ
If you're ready, let me know.